สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จากการสำรวจ ดูนะคะว่าเพื่อนๆ อยากจะให้มาทำคลิปเกี่ยวกับดาราคนไหนก็มีคู่ของยูโรฐิสานะคะที่ มีเสียงเรียกร้อง มากมายนะคะ ก็เลย แอดพยายามหาโมเมนต์ ทั้งเก่าและใหม่นะคะแล้วก็ มาพูดคุยกันเรื่อยๆนี่แหละค่ะนะคะ จะได้ไม่เงียบหายไปแล้วก็ ตราบใดที่ ทั้งคู่ยังไม่ได้ออกมาเปิดตัวแฟน อย่างเป็นทางการนะคะว่าคบใครอยู่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะเราก็สามารถ คิดไปได้เรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราก็เป็นแฟนคลับของยูโรแล้วก็ฐิสานะคะ เราก็มโนของเราไปเรื่อยนะคะเราก็มีความสุขของเรานะคะ อืม ยูโรแล้วก็ฐิสา ก็แอดยังยืนยันพูดเหมือนเดิมนะคะว่า สองคนนี้เขายัง คุยคุยกันอยู่อย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าเขายังไม่มาบอกให้สื่อให้แฟนคลับได้รับรู้ แต่ว่าเราคอยสังเกตแล้วก็ดูไปตามสื่อต่างๆนะคะมันต้องมีอะไร หลุดออกมาบ้างอย่างแน่นอนนะคะว่ามีความพิเศษอยู่ แน่นอนคู่นี้นะคะ ถ้าไม่ได้คิดเกินพี่น้องมันก็ จะดูแบบเรียบๆไม่มีอะไรแบบน่าตื่นเต้นให้แบบมีโมเมนต์อะไรแบบ น่ารักออกมานะคะแต่นี้ก็คือมันก็มีนะแต่ไม่ได้บ่อยใช่ไหมมันก็มี ถ้าไม่มีความพิเศษหรือว่าอะไร มันก็จะ ยังไงอ่ะคือมันรู้สึกได้อ่ะมันพูดยากอ่ะแต่ว่าแฟนคลับทุกคนก็ สัมผัสแล้วก็รู้สึกได้ใช่ไหมว่าคู่นี้มันมีความพิเศษอยู่ แอดก็อธิบายไม่ถูกแต่ว่า ความรู้สึกของแอดแอดก็ยังยังคิดว่า คู่นี้ ต้องต้องไม่ใช่พี่กับน้องแน่นอน ยูโรออกมาพูด ถึงจะพูดยังไงแต่ว่าแอดก็ยังรู้สึก เหมือนเดิมก็คือคิดว่าสองคนนี้ต้องยังคุยกันอยู่นะไม่ได้ว่าดื้อดึง อ่าอาจจะไม่ยอมรับความจริงอะไรนะแต่ว่า ถ้าจะด่าแอดก็อย่าด่าแรงๆนะคะ เรื่องนี้อ่า พูดจากความรู้สึกของแอดเองนะคะ คือยังต้องมีอะไร ระหว่างสองคนนี้อย่างแน่นอน อ่ายูโรออกมาพูดแบบนั้น เหมือนกับว่ายังไม่ได้คิดเกินเลยกว่าพี่น้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานใช่ไหมแต่ว่า มันก็ยังมีอะไรหลายอย่างอะที่ทำให้ แฟนคลับอย่างเราคิดใช่ไหม ฐิสาก็ ก็บอกว่าเป็นอ่าเพื่อน เล่นเกมด้วยกันอยู่ในแก๊งกลุ่มเดียวกัน แต่ แต่ฐิสาอันนี้ขอพาดพิงไปถึงอ่า คนในวงการนี่แหละที่เป็นนักร้องที่คนเก่าๆนะคะ ที่เคยคุยคุยกับฐิสานะคะ เมื่อก่อนก็ แอดก็คือเป็นแฟนกับฐิสามาก็นานหลายปีแล้วนะ ตั้งแต่ฐิสามีมีข่าวกับอ่า อ่าดารานักร้องนะคะเราขอไม่เอ่ยชื่อนะคะ อ่า ตอนนั้นก็ ก็เชียร์อย่างสุดใจเหมือนกันอยากให้ออกมาเปิดตัวมาบอกว่าคบกันคุยกันอยู่นะ แต่เขาก็ไม่ได้ออกมาพูดนะว่าเขาแบบ คุยกันอยู่ เป็นแฟนกันแล้วนะอะไรแบบนี้เขาก็แต่ว่ามัน ด้วยอะไรหลายๆอย่างไง คือ คือเราแฟนคลับเรา อาจจะไม่ได้รับรู้อะไรมากมายเหมือนคนในวงการใช่ไหมคนในวงการนี่เขารู้กันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเขาก็พูดอะไรมากไม่ได้ใช่ไหมตราบใดที่ เขาทั้งสองคนไม่ออกมาพูดเองนะคะ เราก็ต้องให้เกียรติ เหมือนที่ศาล ตั้งแต่ อยู่วงการมาก็ไม่ค่อยมีข่าวกับหนุ่มๆนะ ก็มี พระเอกนักร้องคนนั้นแหละแล้วก็มา พระเอกอีกคนหนึ่งช่องสามที่อยู่เข้มๆเหมือนกันใช่ไหมก็ไม่นานคนนั้นก็มี คุยคุยกันแบบเพื่อนกันไปอะนะแต่ก็ได้ไม่นานก็ต่างคนต่างแยกย้ายแล้วก็มา มีข่าวกับยูโร ที่มากกว่าพี่กับน้องเพราะว่าเขาสายเกมเหมือนกันไง ใช่ไหมคุยกันถูกคอ คือสไตล์เดียวกันว่างั้นแล้วก็พูดไปในทางเดียวกันแล้วก็ อาจจะทำให้ฐิสาแบบสบายใจพออยู่กับผู้ชาย รุ่นน้องคนนี้ ยังไงก็ อยากจะมาพูด คู่ของยูโรฐิสาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะใครจะว่ายังไงก็ไม่รู้แต่ว่าก็อยากจะ ออกมา เหมือนกับยังไงอ่ะคือให้ ไม่อยากให้แฟนคลับลืมกันไปนะคะคู่นี้ก็ เคยเชียร์ยังไงก็เชียร์กันต่อไปนะคะเพราะว่า ก็อย่างที่พูดว่าตราบใดที่ทั้งคู่ยังไม่ออกมาเปิดเผยว่ามีแฟนแล้วนะ มีคนรู้ใจแล้วนะ เราก็สามารถมโนของเราไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็ยังไงก็ฝาก อ่า คอย support ให้ฐิสายูโรกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ตอนนี้ก็รอผลงานละครอย่างเดียวเลยนะคะแอดของฐิสา ก็ยังไงก็อยากสนับสนุนแอดก็ สามารถโอนเงินมาสนับสนุนได้นะคะ จะมากหรือน้อยก็ไม่ว่ากันนะคะ อ่า ใต้รูปโปรไฟล์ด้านบนนะคะ เลขที่บัญชียังไงก็สนับสนุนกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ